ให้เขาพูดคำว่ารักประเทศไทย รักประเทศไทย รักประเทศไทยให้ได้ครับ แค่นี้เองเขาจะกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ดึงคนทั่วโลกเข้ามา สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยทุกๆท่านครับ ผมฮักเคียงฮักเชียงใหม่ครับ วันนี้เรา ต้องรู้สึก มีความยินดีนะครับสำหรับประเทศไทยที่ได้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ได้ยินคร่าวๆแล้วว่าเราเริ่มมีวัคซีนในต่างประเทศนะครับ ซึ่งสามารถที่จะควบคุมโรคในอนาคตได้แล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องในการที่จะช่วยเหลือ ตั้งแต่คลิปแรกๆที่ผมออกไปที่จะช่วยให้ประเทศไทยรอดพ้น และถ้าเราผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้ นั่นคือ เราจะเป็นโอกาสครับ และวันนี้เราได้โอกาสนั้นมาแล้วนะครับ ซึ่งโอกาสนี้ก็คือโอกาสที่เราสามารถที่จะเป็นประเทศอันดับหนึ่งที่ปลอดภัยเรื่องโควิด นี่เราทำมาดีแล้วนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ 1 ตุลา วันนี้เดือน กันยายนเดือนวันสุดท้ายนะครับ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องที่ทำให้โควิดมันดีขึ้นหายไปแล้วก็อสมทุกๆท่านด้วยนะครับ ในทั่วประเทศเลย แล้วก็ในผู้ที่เกี่ยวข้องที่ช่วยให้ประเทศไทยรอดพ้นมา อันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆ ยกนิ้วให้เลยนะครับ แต่วันนี้ตามที่แผนที่เราบอกนะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่ารัฐบาลก็น่าจะได้ไอเดียจากผมไปบางส่วนนะครับ ที่จะ เอาไป ทำหลังจากที่โควิดกำลังจะจบนี้นะครับ นั่นก็คือการกักตัว 14 วัน การขายสินค้าจากอันโซนนิ่งที่เกิดขึ้นใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดวีซ่าในระยะยาวมากขึ้น คัดสรรคนที่ทั่วโลกที่เป็นเซเลบทั่วโลกเข้ามานะครับ อันนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ แต่ปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งที่วันนี้เนี่ยนะครับเราจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาล็อตแรกในเรื่องเดือนตุลา สิ่งสำคัญอย่างแรกสุดก็คือเรื่องของการคุมเรื่องของโรคนะครับ งั้นเรื่องนี้สำคัญที่สุดนะครับ ขอให้อย่าละเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าอยากให้ทุกๆคนที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ที่เป็นชาวต่างชาติทุกคนเนี่ย ให้เขาเป็นเซเลบ สำหรับ คนทั่วโลกที่สามารถที่จะ เอาไป present ได้นะครับ แล้วผมกำลังจะมาพูดอะไร ผมกำลังจะมาบอกทุกท่านว่า ถ้าวันนี้เราอุตส่าห์ผ่านพ้นวิกฤตโควิดมาได้แล้วนะครับ สิ่งที่เรากำลังจะทำก็คือเราก็ต้องให้เขาเป็นเซเลบให้ได้จริงๆ และถามว่าเซเลบเนี่ยที่เรากำลังจะให้เขาเป็นเนี่ยเรามีวิธีคิดอย่างไรในการทำให้เขาเป็นเซเลบให้เรา นะครับ อันนี้เรื่องสำคัญนะฮะ วันนี้ก็เลยอยากมาคุยเรื่องนี้ครับว่าการที่เขาจะเข้ามาเพื่อที่จะเข้ามา ดูเข้ามาท่องเที่ยวในบ้านเราหลังจากนี้เนี่ยครับต้องให้เขาเป็นเสมือนคนที่อยู่ในประเทศเราให้ได้ครับ นี่คือ Key Success นะครับ ผมเห็นไอเดียอยู่อันนึงนะครับ ก็คือเจ้าของโรงแรมเรือบัว and the Spa นะครับ ที่มีห้องอาหาร เป็นเชฟมิชลินสตาร์อยู่บนชั้นดาดฟ้าของกรุงเทพนะครับ อยากให้ไปเปิดดูแนวคิดของวิธีการคิดในเรื่องของการดูแล
มี ลูกค้าเนี่ยเดินเข้ามา
ของนักท่องเที่ยวนะครับ
รับประสบการณ์เลอบัว
เรื่องของการว่าให้เป็น destination
7 ล้าน1สถาน จาก
in the world
62 ประเทศทั่วโลก
นะครับ ซึ่งแนวคิดพวกนี้เป็นแนวคิดที่รายละเอียดเยอะมากนะครับ ผมนี่ชื่นชอบมากเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราเข้ามาเนี่ยเราสามารถที่จะดูแล
เลอบัวคือแบรนด์ เอาไทย Hospitality ที่เราทุกคนคนไทยทุกคนเนี่ยเกิดมาพร้อมกับสิ่ง
VIP ระดับโลกได้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งสามารถที่จะทำราคานะครับในเรื่องของอาหารมื้อหนึ่ง 7-8 พันเท่านั้นเองนะครับ
มี mindset ที่ว่าแขกมาถึงอยากทานจะต้อง
หรือแม้กระทั่งสามารถที่ทำเป็น charity
ของทุกอย่าง แบบ
มื้อหนึ่งเป็นล้านได้ด้วยเช่นเดียวกัน
คนทั่วโลกเห็นว่า
มันไม่ได้เกิดจากแค่อาหารอย่างเดียวนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือมันเป็นการเล่าประสบการณ์การใช้ชีวิตของนักท่องเที่ยวที่มาหาเรา
hospitality ไทยที่แท้จริงที่มันออก จาก
เพราะฉะนั้นเนี่ย Key Success ของการที่หลังจากที่เขาเข้ามาแล้ว เราต้องให้เขามีประสบการณ์ร่วมกับประเทศเราให้ได้
เลอบัวเกิดมาจาก Blogger เกิดมาจากร้านอาหารนะคะ
นะครับ
อันนั้นมันเป็นจุดเริ่มต้นของเรา
เรื่องบริการ เรื่องทิวทัศน์
เราคิดว่าทุกเวลาทุกนาทีมันคือการมอบประสบการณ์ที่
เรื่อง story เรื่องการ ดูแลนะครับ และที่สำคัญก็คือ
เราต้องคิดทุกหยดก่อนที่เราจะเปิดร้านเรามีการทำ
เรื่องของความประทับใจ
research
เพราะฉะนั้นเนี่ย
แรกที่ขึ้นไปบนนั้น
การบริการเหล่านี้เนี่ยต้องคัดสรรอย่างดีครับ
ขึ้นไปบน
แล้วทำให้เขาเป็นเซเลบที่เอาเรื่องเหล่านี้ไปเล่าต่อให้กับโลกภายนอกได้
ลิฟต์กรงนกเกาะ ยังไม่มีลิฟต์เลยด้วยซ้ำไป
แล้ววันนี้เรากำลัง
สิ่งแรกที่เห็นคือไม่เคยเห็นวิวกรุงเทพ
จำกัดคนที่เข้ามาเป็นนักท่องเที่ยว
สวยขนาดนี้มาก่อนแต่ไม่คิดจะขายวิว
ที่เป็น VIP จริงๆ สิ่งที่ผมอยากจะเสนอก็คือว่าให้เขาเห็นมุมมองของการที่เขาให้เขามารักประเทศไทยได้ด้วย
เพราะว่าเรา
นั่นคือการทำเรื่องของคำว่า จิตอาสาครับ ถ้าเขาสามารถที่จะมีจิตอาสาให้สำหรับคนในประเทศไทยได้ ในการที่จะเข้ามาร่วม เราให้แต้มให้ point ให้รางวัลเขา ให้สิ่งที่เป็นส่วนลดดีๆสำหรับการท่องเที่ยวระดับ 5 ดาว ครึ่งราคา หรือจะเป็นการที่ยกย่องหรือให้ประกาศนียบัตรในการที่เขาเข้ามาในการที่จะมารักบ้านเราหรือรักประเทศเราในที่ต่างๆนั้นๆได้ด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้ครับนี่คือคีย์ที่หลังจากที่เราไล่เรียงมาว่าเราปิดประเทศ รายได้เราน้อยลง แต่วันนี้เราเริ่มที่จะคัดคนเนี่ยที่เป็นเซเลบทั่วโลกเข้ามา เราทำ YouTube นะครับส่งไปทั่วโลกนะครับ ให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทำได้เลยนะครับ เราติดตามเซเลบที่เข้ามาในช่วงแรกๆของคนที่เข้ามาเที่ยวประเทศไทย เราโฆษณาสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ แล้วก็การบริการนะครับ ถ้าคิดไม่ออกให้ไปดู ห้องอาหารที่อยู่บน rooftop ของเรือบัวได้ครับ คุณนราวดีนี่สุดยอดมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครได้แนวคิดแบบนี้เรื่องของการทานอาหาร เรื่องของการใช้ชีวิต แถมไม่พอสามารถที่จะเข้ามาช่วยคนไทยได้ด้วยนะครับ ในการที่เป็นจิตอาสา VIP สิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวตอบโจทย์ว่าประเทศไทยกำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคที่กำลังจะเจริญสูงสุด ในปีหน้าประเทศไทยเราจะร่ำรวยครับ เพราะ Destination ของโลกคือที่ประเทศไทยที่เรากำลังทำร้อยเรียงกันมาทั้งหมด ที่ผมกำลังจะเรียนให้ทุกท่านทราบก็คือว่าวันนี้เราเดินมากำลังจะได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่เราพยายามทำที่สุดแล้ว นะครับ นั้นเราโฟกัสที่อะไรครับเราโฟกัสที่ผลประโยชน์ของประเทศชาติผลประโยชน์ที่ประชาชนและเราโฟกัสสิ่งที่มาร่วมกันก็คือเศรษฐกิจที่ดีขึ้นคุณภาพชีวิตคนที่ดีขึ้นและที่สำคัญก็คือเรื่องของชุมชนที่อย่าเพิ่งไปทิ้งนะครับให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการดูแลแขกบ้านแขกเมืองในล็อตแรกด้วยไม่ว่าจะเป็นจังหวัดต่างๆเกาะต่างๆที่เราวาง strategy เอาไว้นะครับซึ่งทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมีการกระจายรายได้ได้อย่างทั่วถึง สิ่งสำคัญก็คือ ต้องให้เขาพูดคำว่ารักประเทศไทยรักประเทศไทยรักประเทศไทยให้ได้ครับแค่นี้เองเขาจะกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ดึงคนทั่วโลกเข้ามา อะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามให้เราโฟกัสไปที่ ผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักประชาชนได้สิทธิเสรีภาพเต็มที่หรือไม่ประชาชนกำลังจะมีรายได้มากขึ้นหรือไม่ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหรือไม่ความเหลื่อมล้ำของประชาชนลดน้อยลงหรือไม่ นะครับถ้าเราทำได้ไม่ว่าคุณจะเป็นนักการเมืองฝ่ายไหนก็ตามถ้าเราโฟกัสในสิ่งเหล่านี้เราเลิกเล่นการเมืองเพื่อที่จะโจมตีซึ่งกันและกัน ลดทอนความน่าเชื่อถือของกันและกันแต่เราเพิ่มความน่าเชื่อถือของประเทศเราด้วยกันดีกว่าไหมครับ นะฮะอยากเสนอ2ส่วนอย่างที่ผมสรุป1คือบริการ ให้เหนือระดับให้ได้ ถ้าคิดไม่ออก เดี๋ยวผมจะติดคลิปไว้ให้นะครับก็คือโรงแรมเดอะบัวรีสอร์ทแอนด์สปาที่กรุงเทพที่เป็น rooftop ร้านอาหาร มีคอนเซปต์แบบนั้นให้ได้ครับ หรือ อีกอันหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือเรื่องของการ ทำให้เขาเป็นเสมือนจิตอาสาที่มาจากต่างประเทศเพื่อมาช่วยดูแลคนในประเทศเราด้วยได้ก็ดีด้วยเช่นเดียวกันถ้าเขาทำได้เขาทำดีแจกบัตรส่วนลดหรือเชิญเขามาทานอาหารที่เดอะบัวก็ได้ถือว่าคุณคือแขก VIP ที่เข้ามาดูแลคนไทยอย่างพวกเรา คิดใหม่ทำใหม่ใช้ Marketing นำ นะครับอย่าใช้ระบบข้าราชการนำ Marketing เท่านั้นที่ตอนนี้กำลังจะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะฟื้นตัวโควิดได้เร็วที่สุด อยากฝากเอาไว้ว่าทุกคนรักประเทศชาติให้มากๆนะครับ แล้วบุญเหล่านั้นคุณก็จะตามมาเอง ไม่ว่าบุญอะไรที่เกิดขึ้น มันคือการกระทำที่เรากำลังสื่อให้กับโลกได้เห็นและประเทศได้เห็นว่าเราช่วยประเทศชาติได้อย่างเต็มที่แล้ว นะครับ ฮักเคียงฮักเจียงใหม่ครับที่สำคัญฮักเคียงฮักประเทศไทยไปด้วยกันเรากำลังจะเป็นประเทศศรีวิไลและกำลังจะเป็นประเทศที่เจริญรุ่งเรือง อันดับต้นๆของโลกในเร็ววันนี้เพียงแค่ทุกคนช่วยเหลือกันและทุกคนสามารถที่จะประสบความสำเร็จ กับประเทศไปได้ด้วยกันแล้วเราไปสู้กับคนนอกประเทศดีกว่าเรามาสู้กันเองครับ ไว้เจอกันครั้งหน้า วันนี้ ฝากทุกท่านด้วยว่า จิตอาสา VIP เพื่อ ประเทศไทย ให้คนทั่วโลกมาร่วมกันเป็นจิตอาสาร่วมกัน Key Success สุดท้าย หลังโควิด แล้วเราจะเกิดเซเลบที่รักประเทศไทยร่วมกันทั่วโลก 7,000 ล้านคน จะรักเรา เจอกันครั้งหน้า กับฮักเคียงฮักเชียงใหม่ครับ สวัสดีครับ